เอาแขบตักกะตาวิน เดี๋ยวพระอีมา เดี๋ยวไม่ทันที่พระ ปีนี้ได้ทำบุญ ทำบุญโดกให้ตายาย ได้บายใจ ลิงปิง มึงไม่มาทักป้าเลยนะ มึงเข้ามาแค่ป้านี่มาเลยเมื่อใดเลยลูก ฮ่ายา อยู่สวยขึ้นจังมึงเนี่ย อยู่นะ ไปทำงานอะไรอยู่กรุงเทพฯ เลยอะ กูว่าแหละ มึงต้องแคนได้ ทำรีสอร์ทเลยนะ ร้านอาหารต่างประเทศลูกนะ แล้วเขาขายอะไรรีสอร์ทนั้น <laughs> หนมจีนเหรอ ที่เนี่ยมึงขายหนมจีนอยู่หน้ารามใช่ไหม เขาขายกล้วยแขกกันไหม เฮ้ แล้วผัวมึงไม่มาปีนี้ ผัวมึงเห็นพี่เหม็นที ไอ้ยืนไม่เดินในเหม็นที ยุ่งอะนะ ขายปลาอยู่หน้าราม เอาลูก เอา ไปนั่งหน้าที่พระก่อนไป เดี๋ยวพระฉันเสร็จได้กินข้าวกัน ค่ะ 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 วิน กูว่าน่าเลิกกันแล้ว เลิกแล้ว แล้ว ปกติทุกปีมันมาสองคน ปีนี้มันมาคนเดียว มึงให้กูคิดว่าพรือ <laughs> ต้องเลิกแล้วแน่นอน นั่นแหละ เอ๊ะ พี่สายเอนี่เอาลูกม่วงเบาใส่ที่พระกัน ไหว้พ่อท่านจองกัน อย่าลืมแขวกเคยใส่ไปกันนะ แกชอบหน่อเคย ลูกม่วงเบาเนี่ย ดูนี่แกชอบมาก พ่อท่านจองนั้น ค่ะ ไอ้ลูก <coughs> โอ๊ก ลูกเมียก ป้าจำได้เลย ลูกเมียก ลูกพี่แม่งอะนะ ตายแมด มึงมาอยู่กรุงเทพฯ ใส่ทองเต็มตัวเลยนะ กันได้จังมึงนะ ของจริงลูกนะ <laughs> ป้าหยอกเล่น ป้าชอบหยอกปะนี่แหละ มึงอย่าแต่ตบป้า <laughs> มึงอย่าแต่ตบป้านะ ไป ไปตะ เอ๊ะ ลูกเมียกเอ๊ะ มึงไม่ให้เบี้ยไว้ป้าไว้จ่ายมั่งเหรอสงกรานต์ คนให้เบี้ยก็กตัญญูลูกนะ มึงนี่กันได้จริงนะ ให้เจริญรุ่งเรืองลูกนะ ให้มีกินมีใช้ ไปตะ ไป ไป ไปนั่งหน้าพระก่อน กูว่าตีโปร่งวิน มึงว่าตีโปร่งไหมล่ะ กูเห็นลมพัดถึงมันแต่ไหวอยู่ปะเนี่ย ลมพัดขาดได้นะ กูลืมเตือนมันไป นั่นแหละ แต่ว่ามันดี มันให้เบี้ยกับกูนั่น แขบๆ กันตะ เอ๊ะ นะ เริ่มเดี๋ยวกินข้าวกันก่อน อย่าแต่แขบหลบหลาวกันนะ นานๆ ทำบุญกันที มึงแขบๆ กันตะวินนั่นแหละ ลูกแนท แนทมาที่ป้ามาลูกมา อีวิน วิน กูแนะนำให้รู้จักเนี่ย ลูกแนท แนทลูกพี่ตังอะ เขาเรียกแนทตัง แนทตัง ใช่ไหมลูกมา นี่มาป่าได้แล้ว มึงอยู่งามจังปีนี้นะ เฮ้ แล้วถึงยังแฟนแล้วไหมนี่ อยู่สวยปานนี้นะ ยังไม่มีเลยมึงนะ แขบได้แล้ว แต่งงานได้แล้ว 30 กว่าแล้วมึง อย่ามาตาป้าจำไม่ผิดนะลูกแนท แล้วแม่มึงพี่ตังไม่ว่าอะไรมั่ง ไม่ได้ ไม่ได้ คนหญิงเราต้องมีผัวไว้ปกปักรักษา อย่างน้อยๆ ก็ไว้เป็นมือเป็นตีนนะ ไม่ซ้อมเอามึงก็มึงซ้อมมัน <laughs> ป้าแหลงเล่นลูก หน้าได้แล้วตาลูก อย่าเลือกมาก แหลงเล่าโค้งสุดท้ายแล้ว เลือกมากไม่ทันแล้ว มึงแลพอไม่มีเกล็ด ไม่มีครีบ คลำๆ แลไม่มีหางก็มึงเอาได้แล้ว มึงแลชีวิตป้าตะ บาย ป้าได้ผัวคนแรกตั้งแต่อายุ 11 จนมาตอนนี้ก็มีต่อเนื่องมาทุกปี ชีวิตในอยู่บายหมด